เหลือแค่6วิเท่านั้นออมลีไม่มีจังหวะให้ที่พี่เกียร์ พี่เกียร์3วิ2วิเข้ามาทันเวลาครับพี่เกียร์ครับ ยูโรมาวางซ้าย
เอาครับเกมกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็เกมของคู่ทีมนะครับ สองทีมแบงคอกไจแอนท์นะครับสถิติก็คือชนะ 2 นัดแพ้ 2 นัดนะครับ
ครับส่วนสยามไฟเออร์ครับชนะ1แพ้7ครับ
ต้องบอกว่าต้องควานหาชัยชนะกันต่อไปนะครับ เพื่อลุ้นการเข้าสู่รอบเพลย์ออฟนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ใน
เกมเริ่มแล้วนะครับ U13 U14 ประจำวีคนี้ครับ ต้องบอกว่าใส่กันสนุกแน่นอนครับ
ข้ามมาตรงกลางยูโรเซฟวางขวางนี่ได้ฟาวล์ ลูก2ลงไปได้ครับ ไล่มาเป็น1-2ครับ บอลมาที่น้องมากิครับรีบาไว้ได้โดยน้องเซนเตอร์ให้มาข้างในลูกนี้ซ้ำลงไปครับภูผา ขึ้นนำเป็น5-1ครับ แล้วมาที่ภูผาข้ามวางได้ฟาวล์ คืนมามากิ หลอกแล้ว spin move มาวางขวางนี่ลงไปสวยมากครับมีช่องอยู่นิดนึงก็ spin move ใส่ไปเลยครับ อาปิงครับข้ามมาวางลงไปได้ครับ จังหวะข้ามมาแล้วเจอ mismatch ก็วางลงไปเลยครับผู้เล่นชุด2ตอนนี้ในสนามทางใจแอนดูได้เปรียบในเรื่องของซีระอยู่นิดหน่อยครับ อย่างไฟเออร์ข้ามมาหลอกแล้วข้ามมาวางสวยมากครับ จากอาเล่ ไล่เป็น 12-3 ครับ
ช่องลุยเข้ามาด้านในอาเล่ขึ้นลูกนี้ได้ฟาวลงครับโอ้โหเอาแล้วครับ เริ่มฟื้นแล้วเหมือนกันแล้วครับ line up ผู้เล่นชุดที่2นี่ถือว่าทำได้ดีเลยครับของทางสยามฟลายเออร์ส
สะบัดมาข้างนอก ปิงข้ามมาวางไม่ลงแต่ได้ฟาวครับ ลูกที่2ลงไปครับ
เป็นตัวแบกของไฟเออร์เลยตอนนี้แล้วขึ้นวางซ้ายเรียบร้อย เบรกเกมขอเวลานอกเลยครับตอนนี้ทางแบงคอกไจแอนท์ครับ
ทีมข้ามมาตรงกลางยกแล้ววางลูกนี้ชิงไปลงไปได้ครับ 15-7 ครับ
หมุนมาแล้วขึ้นลูกนี้ได้ฟาวจากอาฟานโอ้โห ต้องบอกว่า line up ชุดที่2นี่อาเล่เป็นคนแบกเลยครับ ลูกแรกลงไปครับ
ทางขวาตรงนี้ไม่ลงแล้วตามมา rebound เองได้ครับ วางเองซ้ำเองครับน้องหิม หนีเป็น 17-8 ครับ อยู่ได้ ให้มาลูกนี้แล้วอาเล่แล้วครับ2คะแนนครับตายแป้นลองหนึ่งจังหวะแล้วขึ้นครับ 10-17 ครับ
เอาบอลคืนออกมาอาปิงลุยเข้ามาด้านในแล้ว 1-2 ขึ้นวางลูกนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกันเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าการทะลุทะลวงของอาปิงทำได้ดีครับถือว่าเป็นผู้เล่นหญิงที่ทำงานได้ดีมากใน YBL ครับ โอ้โหจ่ายไปสวยแล้วแต่ไม่ลงซับอีกทีหนึ่งได้2คะแนนครับโดยตัตติ
มาที่มากิครับ
1-2 ขึ้นวางซ้ายปล่อยแรงไปตัตติเก็บ rebound ได้ มีการฟาวล์แล้วครับ
ลงไปครับลูกที่1ครับตติ
สะบัดออกมายิง3คะแนนแต่ไม่ได้คะแนนเลยครับโอ้แล้วโชว์แทกชนเข้าไปลูกนี้เป็นการฟาวล์อีกแล้ว
เจ้าตัวทำสมาธินิดนึงครับเนื่องจากก่อนหน้านี้พลาดไปค่อนข้างเยอะจุดโทษแล้วลงไปครับ
ใช้ความคล่องตัวลากเข้ามาด้านในบอลหลุดมาเข้าทางเพื่อนครับดีดมาภูผาโล่งๆคนเดียวแรงเกินไปซ้ำอีกทีหนึ่งได้ครับโอ้โหความขยันของสโตนครับ ไฟเออร์ให้ออกมาด้านบนครับยูไดอาเล่ นีโอ3คะแนนเอาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้ว 17-21 ครับ
มาที่เกวนครับ ให้มาลูกนี้ มาที่ฮิมให้มาตรงกลางลูกนี้ขึ้นได้ฟาวล์อาฟาน แล้วลูกที่2ลงไปครับ 22-17 ครับช่องว่าง5คะแนน quarter 1และที่2สามารถทำคะแนนดีมากเลยครับ และอีก2คะแนนจากภูริครับไล่เป็น 19-22 ครับแต่นิโอมาช่วยลองบอลไม่ได้ มาที่อาเล่ข้ามมาแล้ว floater นี้ลงไป
โอ้โหช่องว่างมาเหลือ1คะแนนแล้วครับตอนนี้กับเวลาที่เหลือ1นาที40วินาทีครับมีอาปิงรออยู่แล้วยิงลูกนี้แรงเกินไปครับเก็บ rebound ลงมาฮีโร่ขึ้นขวาได้2คะแนนเอาละครับยังไม่ยอมให้ไล่ครับ ต้องเบรกเกมขอเวลานอกครับทางสยามฟลายเออร์ส
และอาฟานถือบอลมาได้ให้เร็วมาข้างหน้าที่ฮิมข้ามวางขวาลงไป น่าเสียดายจังหวะ2ครั้งของสยามไฟเออร์โค้ชตองลงไปดูครับในภูริบอกไม่เจ็บไม่เจ็บครับ แต่ยังลุกไม่ขึ้นครับตอนนี้
ลูกที่2ครับอาฟาน ลงไปครับ 27-21 ครับช่องว่าง6คะแนนกับเวลาที่เหลือ17วินาที
อังเปาให้เร็วมาหน้าที่ฮิมขึ้นวางขวาลงไปครับ ช่องว่างห่างออกไปเลยครับเป็น 29-21 ครับ
จะปิดไล่มาไม่ได้สุดท้ายโดนสวนกลับมาเพิ่มอีก2คะแนนครับหมด quarter ที่2ครับ 29-21
ไม้ข้ามมาตรงกลางขึ้นวางซ้ายได้ฟาจากภูผาครับ ลูกแรกเก็บลงไปได้ครับน้องไม้ครับ hand off มายิงสามคะแนนนี้สั้นเกินไปสโตนแล้วตามมา rebound ซ้ำลงไปได้ครับภูผาครับ สโตนขึ้นมาภูผาตรงกลางขึ้นหยอดลูกนี้ลงไปได้ครับ 33-22 ช่องว่างเป็น10คะแนนแล้วครับตอนนี้ครับ อาตีไปทำแผลก่อนครับ แล้วมากิลูกนี้ยิง3คะแนนลงไปครับ โค้ชต่อต้องขอเวลานอกครับ
ทะลุเข้าไปไม่ได้ครับสโตนดึงจังหวะอยู่ด้านนอกให้ออกมาภูผาหลุดแล้วขึ้นลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ
ครับ มามองหาเพื่อนมา hand off มาที่อาร์ตี้ hand off มาแล้วข้ามวางขวาลงไปสวยงามครับ
ถึงไมค์มาโยกไปขวาเลาะเข้าเบสไลน์มาแล้วได้ฟาวล์ด้วยครับลูกนี้
การขยับครับเลยเสียฟาวไปครับมากิลูกแรกลงไปน้องไม้ เก็บหมดครับ ไล่มาเป็น 26-38 ครับ ดูบอลมาได้ครับแล้วลากขึ้นมาเอง หยอดมาข้างในให้อยู่ไดวางลูกนี้ลงไปได้ครับ แล้วเกินมา rebound ได้ให้มาที่อัฟฟานขึ้นลูกนี้ใต้แป้นลงไปได้ครับ ขึ้นนำเป็น 40-28 ครับ
ฮิมหมุนมาขึ้นขวาลูกนี้ได้2คะแนน
อยู่ใดครับ ให้มาลูกนี้อาเล่วางลงไปครับ
หมุนมาครับด้านในดีดออกมาต่ออีกทีถึงซ้ายและขึ้นวางลูกนี้ฟาวลงครับโอ้โหเป็นโอกาสในการไล่มาแล้วครับของทางสยามฟลายเออร์ส นั่นแหละครับลูกโทษไม่ลงอีกแล้วครับแต่ว่าเก็บได้จังหวะ2-3ลูกนี้ได้2คะแนนแทนครับโอ้โหบุรี โอ้โหดูครับ
ฟลายเออร์มาที่มากิมากิยิง2คะแนน80ยิง3คะแนนไม่ลง แล้ว rebound ได้ขึ้นวางได้ฟาวครับ มาที่ตอติขึ้นลูกนี้วงไปได้ครับ
ถือว่าน้อยมากนะครับ ขวาไปลูกนี้หิมไม่ลงเก็บบอลลงมา อาเล่ตามไปเก็บโอ้โหโต๊ะพยาบาลกระจายไปเลยครับแล้วยิงลูกนี้สโตน3คะแนนอ้าวบอลย้อยลงห่วงไปครับ
ได้มาสโตนลูกนี้ ข้ามวางทันเวลาครับ ถือว่าทำได้ดีครับ ตีข้าม spin move มาวางซ้ายลงไปครับ3คะแนนลงไปครับ เครื่องเพิ่งติดครับ ปืน
โตนให้ออกมาฮิมอีกทียิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหมาแม่นอะไรตอนนี้ครับ
แล้วลงไปมากิหมุนมายิงลูกนี้ ไม่ลงครับแต่ rebound ไว้ได้โดยเซนเตอร์3ลงไปครับ
ควานหาฟอร์มของตัวเองแล้วก็เจอตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับถือว่าประคองไว้ได้ดี ได้3คะแนนอีกลูกหนึ่งจากสโตนครับ
โตน no look pass มาแล้วลงไปได้ครับฮิม
สวยจริงๆครับลูกเมื่อสักครู่นี้ครับแหม จ่ายกลับมาแล้วเข้ามือเพื่อนพอดีแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับ เป็นชัยชนะของ Bangkok Giants ครับที่ 64-38 คะแนน